แล้ว
เราเดินลงมาจากที่พัก
มีแค่นี้เดีย
อ๋อตรงนี้เป็นที่จอดรถบริการนักท่องเที่ยว รับส่ง
ถ้าเป็นแบบ
มีทั้งเดินทั้งบริการ
โควิดหาที่เริ่มมา
ลานกลางเต็นท์ริมน้ำ อะไรสบายโอ้มีลานกางเต็นท์มีบัน อ๋อ เราก็เที่ยวชมกันไป น่าจะตรงนี้แหละนอกนั้นก็นี่ดูแผนที่ดูแผนที่ ดูแผนที่ นะครับ
มีเฮีย
เราอยู่จุดไหนเราอยู่จุดไหน
มีเฮีย
กิวฟินโอ้อันนี้เป็นน้ำตกไง น้ำพุร้อนสันกำแพง นี่อะไรนี่
นี่พรุ่งนี้เนี่ยเราควรจะไปอันนี้นี่แต่ใจแอนคอฟฟี่เนี่ยเป็นจุด
ต้นไม้ใช่ไหม
ไอ บ้านต้นไม้เนี่ย
ต้นไม้
แต่มันจะขึ้นยากนะแต่ว่ารถเราได้อยู่แต่ถ้ารถตู้ไม่ได้
นี่จุดที่10จุดที่10นี่ไงที่
นั่นแหละ
ต้นไม้
จุดไหนเราดูสิ
นี่
มัน
ที่เขาบอกเลี้ย
มันเป็น
วขวาขึ้นไปอ๋อเราจะน่าจะอยู่จุดนี้ว่ะเมื่อกี้นี่
ที่
ใช่ไหมที่เราพักอะ ที่เราเดินลงมาเจอรถ จอดไว้นะ
มากันกี่ท่านครับ
สามครับครับ
สามพักที่ไหนครับ
พักอยู่ คุ้มเคียงเดือน
เคียงดอย
เคียงดอยเคียงดอย
เชียงดอยแล้วพรุ่งนี้เช้าไม่ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นเหรอ
ครับ
กำลังคิดกันค่ะเดี๋ยวไม่แน่ใจ
ตี 5:30
ค่ะตี 5
แต่ต้องจองรถก่อน
ค่ะค่ะ แบบไม่แน่ใจว่าจะนอนดึกหรือเปล่าเดี๋ยวดูกัน
อันนี้ รถตู้ม่อนแจ่ม
บ้านต้นไม้ขึ้นยากมากไหมคะ
ถ้าไม่ชำนาญทางแนะนำใช้รถ
ใช้รถอะไรนะ
ตอนนี้ปิดยัง ปิดแล้วครับรถสองแถวในพื้นที่ครับ เพราะว่า
เขาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับบ้านต้นไม้
8 โมงถึง5 โมงครับ
5 โมงเย็นตอนนี้ก็น่าจะปิดแล้ว
เพราะว่า
มันยากไหม
ถ้าคุณพี่ขึ้นไปอ่ะเผลอๆคุณพี่จะไม่มีที่จอด
อ๋อ
ต้อง ใช้รถในพื้นที่
รถพี่พอเป็นลงแล้วปุ๊บแล้วก็รถเขาก็ลงมาแล้วก็ถึงเวลาอ๋อครับ
ถ้าราคา รถเขารอรับเลย ก็คือราคา500
อ๋อ
บาท
อ๋อ
อ๋อ
500นี่คือไปกลับ
ไปกลับกี่คนต่อคนหรือต่อทั้งหมดทั้งสามท่านด้วย
สามท่านเนี่ยครับ
มาขึ้นตรงนี้
ก็คือถ้าสนใจก็เอาเบอร์ทิ้งไว้ก่อน
มีรถ เออ
บ้า เอาเบอร์ไว้ให้เปิ้ลครับเหรอ ไปแจ้นว่า เออ
ติดต่อหน้างานเลยก็ได้กี่คนนะครับ
สาม
อ๋อติดต่อหน้างานเลยก็ได้ใช่ไหม
ติดต่อหน้างานตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
โอเค
ครับครับ
แล้วแต่นะ
จ้ะจ้ะได้ได้ได้เพราะว่าเวลามาปั๊บก็ขึ้นได้เลย
หมู่บ้านทำมาค้าขายต้นแบบภาคเหนือครับบ้านแม่กำปองเนี่ย
ที่เป็นถนนคนเดินก็มีแค่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
เอามีอันนี้ครับถนนคนเดินนี่แหละครับนี่ อืม นะ ถ่ายใกล้ๆครับจะได้เห็นชัดๆ อันนี้ก็ มีอยู่ประมาณเนี้ย ประมาณ100 เมตรนะครับ ถนนคนเดินถนนอาหาร นะครับมีหลากหลาย บ้านต้นไม้แม่กำปองที่พักอาหาร สวย มีเบอร์โทร ประกันคุณภาพวิวสวย 100% พอเบอร์โทรนะครับ 089 851 9720 089 852 4610 นักท่องเที่ยว เอ้า ใคร walk in มานะครับนี่ ติดต่อเลยครับบ้านพักใคร walk in มา กินเที่ยวสองตายาย นี่
มันทอง ใส่แต่น้ำตาลอ้อยพอละ
มีข้าวนา
ค่ะ ตักน้ำตาลใส่เอาไม้จิ้มมาสองอัน ทำเอง
ไม่รอลุงใหม่เหรอ ลุงใหม่รองเท้าขาด
ใช่เหรอรองเท้าไม่ขาดเหรอ
จริง
อ้าวงานเข้าเลย อันนี้หลัง
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ฮะผูกมากลูก
มีห้วย สาวดอยนักท่องเที่ยวหลงดอยครับ น่ากินทั้งนั้นเลยครับ นี่นะครับ โอ้ลูกชิ้นปุ๊ ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้น ลูกชิ้นลูกชิ้น หมูปิ้งลูกชิ้น
เออนี่กินอะไรแปลก
อะไรนี่อันนี้
จะเบียงจะเบียง
นี่แม่อันนี้อะไร
ไข่ สแกนจ่าย
ไข่ต้มไข่ตุ๋นธรรมดาเนี่ย ไข่อะไรนะ
ไข่เจียว
ๆไข่ป่า เขาเรียกไข่ป่า
ไข่ปาล์มไข่ปาล์มพ่ออุ้ยแม่อุ้ยแม่กำปอง
โอ้ย
เท่าไหร่ครับกระทงเท่าไหร่นี่
20
20 บาท
นี่พอแล้วนี่
อันนี้เด้อันนี้เด้อันนี้ยัง
เออนั้นยังเออเอานั้นด้วยดีกว่า
ไส้อั่ว ครับแต่
อันนี้ไหมครับร้อนๆเลยครับ
ค่ะ
ร้อนร้อน
ผลไม้
สาม
เอาใส่ถุงไปเลยได้ครับว่าซื้อไม้เดียวครับ
น่าใส่ถุง โอ้ ครับครับ โอ้ ไส้อั่วร้อนร้อน
เท่าไหร่
ไม้20ครับสามไม้60
3 ไม้ 60ซื้อไส้อั่วแถมไม้ครับ
ใช่
3 ชิ้นเอา
ซื้อไส้อั่วแถมไม้ครับ
ครับ ซื้อไส้อั่วแถมไม้
เราคนกันเอง
ครับเราคนกันเองบริการดีครับ
อ๋อนี่ สแกนก็ได้เออ
เอานี่ทำวาง
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขายดีๆนะครับ
ครับผม
น้องนี่เนอะ หลอกลองยายอ่ะ แล้วนี่หนุ่มสาวบาเจ้าจิ้มได้นะจ๊ะ
20 บาทครับ ชิมได้ใช่ไหม
ได้เจ้าเจ้าอะไรอ่ะ
โอ้ย เอาละครับน้ำพริกหนุ่มสาวบาท
ไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่ปลาร้าใส่แต่ใจนะ
ใส่แต่ใจ
ไหนฮะไส้ขี้เหล้านี่ซื้อชิมแม่ไม้เดียว10
ครับ
บาทนะ
ร้านอะไรครับนี่ร้านอะไร
อันนี้หลงให้โตก่อนใส่
ร้านไส้ย่างขี้เหล้าครับ
ไส้ย่างขี้เหล้าโอ้อยู่แม่กำปองนะครับใครผ่านไปผ่านมามาอุดหนุนนะครับ
มันเป็น ตัวตึงไม่อยู่นะ
เท่าไหร่
ตัวตึงไม่อยู่
ตัวตึงไปนอกนะ
เท่าไหร่ครับ 20 บาทครับ
ตึงแม่ปองไม่อยู่นะ
20 บาทครับ
ใส่แกนแทนเฉยๆ
รับประกัน
ให้มั่นใจตามป้ายนะ ของไม่ดีไม่ปล่อยก็แล้วกันอ่ะ
ไส้ย่าง
ได้โปรดอย่าวิพากษ์วิจารณ์ไส้ย่างร้านนี้หากคุณยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อชิมแค่ไม้เดียว ถ้าไม่ใช่ศาสนา จิ้มก็อร่อยไม่จิ้มก็อร่อยไม่มีอะไรจะพูดแล้วไง
ครับผม อ๋อ
มาถึงที่มาทำอะไรกันแม่กำปองอะ
ขายดีๆนะครับขายดีๆนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวต้นตำรับปี 2519 ยังมีอยู่นะ
โอ้นี่ใครชอบเสี่ยงโชคตรงนี้ก็มีครับนี่ ของแท้ ราคาท้องตลาด การจราจรก็จะนั่นนิดนึงเนื่องจากว่าถนนแคบนะครับ ต้องมีน้ำใจซึ่งกันและกันแล้วครับนั่นนี่ นะครับ ดู รถนะครับ เราก็ต้อง หลบหลีกกัน เชิญครับแอบได้ครับซ้ายห่างซ้ายห่างครับ โอเค ครับนี่ครับ ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัย ไส้ย่าง มี ขนมปังปิ้ง
นั่นแหละที่ยืนที่ประตูนี้ เดี๋ยว ไม่ต้องมองผมนะ มองไปที่ได้แบบนั้นแหละ
อ๋อ จุดเช็คอินครับ นี่พวก เดินกินใส่กล่อง
เอาอ๋อนี่เอสบ็อกใช่ไหมคะ
นี่อันนี้เท่าไหร่
79
7แล้วแต่ปูถามว่าผลไม้ปูจะกินหรือเปล่า ร้านข้าวซอยกลอยใจแม่กำปอง อาหารพื้นเมืองครับ อ๋อร้านนี้ได้การรับรองมาตรฐานสุดพิสดาร ชื่อร้านเดียวกันไหมครับ ชื่อร้านเดียวกันไหม เดียวกันเนาะ โอเค ผลไม้ นะครับ